เออ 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 เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันอีกเพลงหรือเปล่าเนี่ย แหม ช่วงนี้นะครับ มันหยุดไม่อยู่จริงๆกับอนิเมะเรื่องนี้ พวกคุณสงสัยกันใช่ไหมว่าเรื่องอะไร ผมเฉลยเลยแล้วกัน เรื่องขงเบ้งเจาะเวลามาปั้นดาวครับผม เรื่องนี้นะครับ ถ้าจะให้เล่าย่อๆก็คือขงเบ้งเนี่ยเขาตาย แล้วมาเกิดใหม่ในญี่ปุ่นยุคปัจจุบันครับ แต่เขาเนี่ยไม่ได้มาเกิดในร่างอื่นนะ แต่เป็นร่างของตัวเองในวัยหนุ่ม อารมณ์แบบเหมือนโดนวาร์ปมาแล้วก็โดนศัลยกรรมใบหน้าให้ดูอ่อนวัยไปพร้อมกันเลยประมาณนั้นนะครับ ขงเบ้งเนี่ยก็มาโผล่กลางชิบูยะในตอนกลางคืน ช่วงที่มีงานฮาโลวีนพอดีครับ พอพวกเที่ยวกลางคืนมาเห็นเนี่ยก็เลยโดนชักชวนให้ไปไนท์คลับแห่งหนึ่ง ที่นั่นเนี่ยเขาก็ได้พบกับซึกิมิเอโกะที่กำลังทำหน้าที่เป็นนักร้องบนเวทีพอดีเลยครับ แล้วทีนี้เนี่ยท่วงทำนองที่เอโกะร้องออกมาเนี่ยมันก็เลยไปกินใจขงเบ้งมากๆ เขาเนี่ยก็เลยคิดที่จะสนับสนุนให้เอโกะเนี่ยขึ้นเป็นนักร้องชื่อดังให้ได้ครับ เรื่องราวมันก็จะแอบกาวๆนิดหน่อย แต่ก็รับประกันได้เลยว่างานดีแน่นอนครับเรื่องนี้ แล้วผลงานดีๆแบบนี้จากใครที่ไหนล่ะครับที่ทำ สตูดิโอที่จัดทำก็คือ PA Works สุดคุ้นหูของเรานี่เองครับ ผลงานที่พูดถึงกันเยอะๆเลยของสตูดิโอนี้ก็พวกเรื่อง Another Angel Beats Uma Musume อะไรประมาณนั้นครับ ส่วนเพลงประกอบ Opening เนี่ยก็เป็นผลงานของวง Queendom ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนักร้องจากวง LOL Flaky แล้วก็ Genix นะครับ ในด้านของเพลง Ending เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2006 เลย ชื่อวงที่ร้องเนี่ยชื่อวงว่ามิฮิมารุ GT ครับ แต่ก็มีคนมา mix แล้วก็ cover มาตั้งแต่ปี 2006 เลยนะจนปัจจุบัน แต่ที่ใส่ในอนิเมะเนี่ยจะ mix แล้วก็ cover ใหม่ โดยชื่อ 96 Neko นะครับผม ส่วนนักพากย์ที่มาให้เสียงขงเบ้งนะครับ ก็คือคุณโอกิอายุเรียวทาโร่รุ่นเดอะเลยนะครับ ที่เรียกว่ารุ่นเดอะได้เนี่ยเพราะว่าเขามีผลงานพากย์เสียงมาตั้งแต่ปี 1988 ในเรื่องตำนานวีรบุรุษกาแล็กซี่ครับ ในบทของเอมิล แล้วก็มาปัจจุบันเนี่ยคุณเรียวทาโร่ก็ยังคงรับงานพากย์อยู่นะครับ แต่บทส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นตัวละครที่ดูมีอายุ เช่น Emperor Gore ที่ 3 ใน Getter Robo Arc นะครับ หรือศาสตราจารย์อิเคดะในเรื่องพิสูจน์นิยามความรักด้วยหลักวิชาสายวิทย์ จากผลงานมากมายในวงการของคุณเรียวทาโร่เนี่ยก็พอจะการันตีแล้วนะครับว่าเสียงพากย์ของขงเบ้งเนี่ยต้องเยี่ยมยอดมากแน่นอน ในด้านของตัวละครอย่างซึกิมิเอโกะเนี่ยก็ได้คุณฮอนดะคาเอเดะนะครับมาให้เสียงพากย์ผลงานก็มีมามากมายเลยแถมในซีซั่นเนี่ยคุณคาเอเดะก็ยังพากย์หลายเรื่องด้วยครับไม่ว่าจะเป็นบทจอมมารอิคิดน่าจากเรื่องผมน่ะเลิกเป็นผู้กล้าแล้วครับหรือโกไดมิยาโกะจากเรื่อง Dance Dance Dancer สำหรับเรื่องขงเบ้งเจาะเวลามาปั้นดาวนะครับก็มีต้นฉบับเป็นมังงะที่แต่งเรื่องจากปลายปากกาของอาจารย์ยศบะยูโตะ ผู้เคยมีผลงานเรื่องเทนเซนานาโจเดะฮาจิเมรุอิเซไคไลท์มาก่อนครับชื่อเรื่องโคตรยาวเลยครับ ส่วนผู้ที่มาวาดเรื่องขงเบ้งนั้นก็คืออาจารย์โอกาวะเรียวผู้ที่เคยแต่งและวาดเรื่องชินจิน เคซัตสึมาก่อนนะครับแถมยังเคยมีผลงานในเรื่องเซกิโตด้วยนะครับซึ่งอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยก็จะมีผลงานที่น้อยนะครับแต่คุณภาพเนี่ยก็ขั้นเทพกันทั้งนั้นเลย ในส่วนของมังงะเนี่ยที่ญี่ปุ่นออกมาแล้ว9เล่มยังไม่จบนะครับส่วนในไทยเราก็เป็นของสำนักพิมพ์เซนชูเขาออกมาแล้ว3เล่มนะครับมีทั้งแบบเล่มพิมพ์แล้วก็อีบุ๊กนะครับใครที่ดูอนิเมะจบเนี่ยก็ไปหาซื้อมาอ่านกันได้นะ ช่วงเก็บความรู้เรื่องขงเบ้ง ขงเบ้งนะครับเขาตายที่ทุ่งราบอูจั่นเป็นที่ราบสูงอยู่ใกล้กับแม่น้ำเว่ยอยู่ห่างประมาณ56กิโลเมตรจากตัวเมืองเปาจีมณฑลซานซีครับผม ทุ่งอูจั่นเนี่ยก็เป็นที่ราบสูงแห่งหนึ่งในประเทศจีนมีความสูงประมาณ150ฟุตครับ ปัจจุบันเนี่ยก็มีศาลเจ้าของขงเบ้งตั้งอยู่ภายในศาลเจ้าเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยรูปเคารพของขงเบ้งพร้อมกับนายทหารคู่ใจอีก4นายก็คือกวนหินอ๋องเป๋งเตียวเปาและเหลียวหัวครับ โดยมีม้าใต้เป็นทวารบาลแล้วที่เนี่ยยังเป็นสุสานที่ฝังชุดหมวกแล้วก็พัดขนนกของขงเบ้งอยู่ด้วยนะครับใครที่มีงบแล้วก็อยากไปเคารพสุสานขงเบ้งก็ลองไปกันดูได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปรีวิวป้ายยาในครั้งนี้ ซึ่งก็เอาเข้าจริงๆแล้วผมก็ได้ไปดูก็เลยอยากจะป้ายยาให้คนที่ยังไม่ได้ดูครับเพราะมันเป็นเรื่องที่ทำออกมาดีมากจริงทั้งบทที่กาวจัดๆเลยดนตรีแล้วก็เพลงประกอบที่ติดหู เอาเป็นว่าลองมาดูกันสักตอนก่อนก็ได้ครับรับประกันได้เลยว่าผลงานคุณภาพมากจริงส่วนผมเนี่ยขอตัวก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะเผลอสปอยขึ้นมาจะแย่เอาสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับถ้าทุกคนเห็นข้อมูลตรงไหนผิดเนี่ยก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกด Like กด Share กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะครับขอบคุณครับ